ในเทศกาลมหาพจน์กิจศรัทธาประการหนึ่งที่พระศาสนจักรสนับสนุน นะครับก็คือการเดินรูป 14 ภาคนะครับการเดินรูป 14 ภาคเป็นกิจศรัทธาที่เริ่มต้นจากกรุง เยรูซาเล็มนะครับ เยรูซาเล็มเป็นสถานที่ ที่พระเยซูเจ้ามาดำเนินชีวิตและ พระทรมานของพระองค์ นะครับจาก การตัดสินลงโทษพระองค์ให้ถูกตรึงกางเขนไปจนถึงการสิ้นพระชนม์และการเชิญพระศพบนคูหามีสถานที่ที่ระลึกถึงเหตุการณ์เหล่านั้นนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับคริสตชนที่ไปแสวงบุญก็พยายาม นะครับนะถ้าไปที่นั่นก็เอา สิ่งที่เกิดขึ้นที่นั่นนะครับโดยเฉพาะคณะฟรังซิสกันเนี่ยในศตวรรษที่ 14 ก็เป็นคนที่เผยแพร่ความศรัทธานี้นะครับในเบื้องต้นก็มีตั้งแต่ 3-4 ภาคไปจนถึง 30 ภาคแต่สุดท้ายแล้วก็สรุปว่ามี 14 ภาคในศตวรรษที่ 16 นะครับพระศาสนจักรคาทอลิกก็สรุปว่ารูปนั้นควรจะมี 14 ภาคพอถึงศตวรรษที่ 19 ก็เริ่มเอารูปมาตั้งไว้ในกำแพงในวัดอย่างที่เราเห็นเนี่ยนะครับนะมันก็เริ่มต้นในศตวรรษที่ 19 นะครับการเดินรูป 14 ภาคในปัจจุบัน บางครั้งบางคราวเราก็จะเห็นว่าก็เริ่มมีภาคที่ 15 นะครับหลายคนบอกว่าน่าจะมีการกลับคืนชีพของพระเยซูเจ้าด้วยนะครับก็แน่นอนก็แล้วแต่แต่ว่าตามธรรมเนียมคริสตชนนั้นเรามักจะมี 14 ภาคบางครั้งนะครับพอใช้คำว่าเดินรูปจริงๆแต่ว่าในภาษาที่เราคุยกันเดี๋ยวเราไปเดินรูป 14 ภาคมันก็มีที่มาที่ไปอย่างนี้นะครับที่พออธิบายพี่น้องทราบนะครับนอกจากนั้นนะครับในทุกปีนะครับพระสันตะปาปาจะเขียนสาร มหาพจน์ นะครับและสารมหาพจน์ก็จะถูกแปลแล้วก็เผยแพร่ตั้งแต่วันพุธรับเท่าเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัตินะครับโดยส่วนใหญ่นะครับพระสันตะปาปาจะเน้นถึงความรักที่มีต่อคนยากลำบากคนด้อยโอกาสเพราะฉะนั้นสารมหาพจน์ก็เป็นเรื่องหนึ่งในภาคปฏิบัติที่ดีที่เราคริสตชนควรจะสนใจนะครับตอนนี้สารมหาพจน์แน่นอนเลยนะครับพี่น้องติดตามได้ในอุดมสาร นะครับนะในเว็บไซต์หรือ ในฉบับก็ได้นะครับฉบับที่เป็นกระดาษเนี่ยหรือพ่อเชื่อว่าในเว็บไซต์ของศูนย์คริสตศาสนธรรมหรือของอัครสังฆมณฑลกรุงเทพก็ เมื่อสารมหาพจน์เสร็จแล้วก็จะมีให้เรานะครับอันนี้เป็นภาคปฏิบัติที่ดีมากๆเลยนะครับ ตอนนี้เรามาดูอีกวันหนึ่งที่สำคัญเป็นวันเริ่มต้นสัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์และยังอยู่ในเทศกาลมหาพรตเราเรียกว่าวันอาทิตย์พระทรมานของพระเยซูเจ้าหรือวันอาทิตย์ ใบลานนะครับวันอาทิตย์นี้นะครับบางทีเราก็บอกว่าวันอาทิตย์นี้เป็นวันที่เริ่มต้นสัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์สัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์เริ่มที่วันอาทิตย์ใบลานและไปจบที่วันอาทิตย์ปัสกานะครับและเราจะเห็นนะครับบางครั้งบางคราวเราเรียกวันอาทิตย์นี้ว่าวันอาทิตย์ใบลาน นะครับเพราะมีการแห่ใบลานในวันนั้นแต่ถ้าดูจากชื่อเนี่ยเราจะเห็นว่าคำว่าใบลานเนี่ยอยู่ในวงเล็บ นะครับตามไวยากรณ์ภาษาไทยอะไรที่อยู่ในวงเล็บเนี่ยจะสำคัญน้อยกว่าสิ่งที่อยู่นอกวงเล็บสิ่งที่อยู่นอกวงเล็บก็คือ อาทิตย์พระทรมานเพราะฉะนั้นวันอาทิตย์พระทรมานหรือวันอาทิตย์ใบลานเนี่ยความหมายก็คือพระศาสนจักรระลึกถึงพระคริสตเจ้าเสด็จเข้ากรุงเยรูซาเล็มเพื่อธรรมล้ำลึกปัสกาจะได้สำเร็จไปธรรมล้ำลึกปัสกาก็คือ พระทรมานการสิ้นพระชนม์เพื่อไถ่บาปเราและการกลับคืนชีพเพราะฉะนั้นพิธีกรรมจึงมีสองส่วนระลึกถึงการเสด็จเข้ากรุงเยรูซาเล็มในฐานะพระเมสสิยา ชัยชนะ และในขณะเดียวกัน ก็มีการอ่านพระทรมานในส่วนที่สอง นะครับเพราะว่าเข้ากรุงเยรูซาเล็มเพื่อทรมาน สิ้นพระชนม์เพื่อไถ่บาปเรานะครับและจบอยู่ตรงนี้ก่อนเพราะว่าการกลับคืนชีพเราจะไปฉลองกันในวันสมโภชปาสกานะครับเพราะฉะนั้นใน ส่วนที่สองก็จะเน้นที่การอ่านพระทรมานและการรับศีลมหาสนิทนะครับเราจะเห็นว่าในการแห่ใบลานนั้นเป็นการเริ่มต้นพิธีกรรมนะครับในมิสซาถ้าวัดหนึ่งมีหลายมิสซาการแห่ใบลานเนี่ย จะมีเฉพาะมิสซาเดียว นะครับก็คือมิสซาที่มีคนมาเป็นจำนวนมากนะครับเราก็จะแห่ใบลานเราจะสังเกตว่าพิธีก็จะเริ่มต้นที่บริเวณหน้าวัดหรือจุดใดจุดหนึ่งที่มีระยะพอที่จะเดินแห่มาที่วัดได้ นะครับหลังจากนั้นก็จะเริ่มต้นด้วยขับร้อง เพลงเริ่มพิธีนะครับพอขับร้องเพลงเริ่มพิธีนะครับคุณพ่อนะครับซึ่งวันนั้นก็จะใส่ อาภรณ์สีแดง นะครับสีแดงแน่นอนนะครับมีความหมายหมายถึงการฉลองมรณสักขีเป็นเลือดของ ผู้ที่ตายเพื่อยืนยันความเชื่อสีแดงยังหมายถึงพระจิตนะครับและในความหมายอีกประการหนึ่งสีแดงจะใส่หมายถึงพระทรมานของพระเยซูเจ้า สีแดงหมายถึงเลือดที่พระเยซูเจ้าหลั่ง ลงมาในพระทรมานเพราะวันนี้อ่านพระทรมานนะครับเพราะฉะนั้นพระสงฆ์จะใส่สีแดงอีกทีก็คือวันศุกร์ศักดิ์สิทธิ์ที่เราคิดถึงการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูเจ้านะครับในขณะเดียวกันสีแดงเป็นสีของกษัตริย์จักรพรรดิโรมัน จะ มีสีประจำพระองค์ก็คือสีแดงเพราะฉะนั้นในความหมาย ตรงนี้ก็หมายถึงว่าแม้จะนึกถึงพระเยซูเจ้า สิ้นพระชนเพื่อเราแต่สิ้นพระชนในฐานะกษัตริย์ในฐานะพระเมสสิยาซึ่ง ปกครองชีวิตของเรานะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับเราจะเห็นว่าก็จะมีพิธีกรรมที่มีการเสกใบลานนะครับและ ในพิธีกรรมหลังจากเสกใบลานก็จะแห่ใบลานแห่ใบลานเข้ามาในวัดนะครับมิสซาก็จะเริ่มด้วยบทภาวนาของประธานนะครับและมีการอ่านบทอ่าน2บทศูนย์กลางคือการอ่านพระทรมาน นะครับและเราจะคุกเข่าเมื่อถึงตอนที่พระเยซูเจ้าสิ้นพระชนการคุกเข่าในแง่พิธีกรรมหมายถึงการเป็นทุกข์ถึงบาป นะครับเราเป็นทุกข์ถึงบาป เพราะบาปของเราทำให้พระเยซูเจ้าต้องตายเพื่อไถ่บาปของเรา แต่ว่าการคุกเข่ายังหมายถึงการนมัสการด้วยความเคารพนั่นก็คือเรานมัสการพระเยซูเจ้าเราเคารพพระองค์เพราะโดยอาศัยพระทรมานเราจึงพ้นจากบาปและมีสิทธิ์ที่จะเป็นทายาทของเมืองสวรรค์นะครับตอนนี้เรามาดูความหมายของใบลานพระศาสนจักรสอนเราว่าใบลานไม่ใช่เครื่องรางของขลัง นะครับการแห่ใบลานนั้น เป็นการจำลองธรรมเนียมประเพณีที่ทำที่กรุงเยรูซาเล็มตั้งแต่ศตวรรษที่ 4นะครับเป็นการจำลองเหตุการณ์การเสด็จเข้ากรุงเยรูซาเล็มของพระเยซูเจ้าเพราะฉะนั้นสัญลักษณ์ใบลานเนี่ยหมายถึงชัยชนะนะครับในหนังสือวิวรณ์บอกว่าผู้ที่อยู่ในสวรรค์ถือใบปาล์มหรือใบลานเนี่ยในตระกูลเดียวกันเนี่ยนะครับนะ ใส่ชุดสีขาวสรรเสริญพระเป็นเจ้านะครับและพระวรสารที่พูดเรื่องการแห่ใบลานนะครับก็จะพูดถึงพระเยซูเจ้านั่งบนหลังลูกลานะครับปกติพาหนะของกษัตริย์มี2อย่างคือม้ากับลา ม้าใช้เวลาที่กษัตริย์ออกไปรบแต่ลาใช้ในเวลาที่ สงบ เวลาที่มีสันติเพราะฉะนั้นการที่พระเยซูเจ้าขี่ลูกลาเข้าไปในกรุงเยรูซาเล็มนั่นหมายความว่าพระองค์เป็นสันติราชา นะครับและประชาชนอิสราเอลที่มาต้อนรับพระเยซูเจ้านะครับแสดงว่าเขายอมรับพระองค์เป็นกษัตริย์ของเขาเป็นผู้นำในชีวิตและวิธีการของพระองค์คือ สันติและความรักไม่ใช่การรบนะครับเหมือนกับที่ชาวยิว หลายคนเข้าใจว่าพระเมสสิยาต้องเป็นนักรบแต่จริงๆแล้วพระเยซูเจ้าบอกว่า พระองค์มาเพื่อสร้างพระอาณาจักรสวรรค์อาณาจักรแห่งความรักรักพระเจ้าและเพื่อนมนุษย์นะครับ และการที่พระเยซูเจ้าเสด็จเข้ากรุงเยรูซาเล็มอย่างสง่า ทำให้คำทำนายของประกาศก เสคาริยาเป็นความจริงเสคาริยาบทที่9ข้อ9ธิดาแห่งซีโยนเอ๋ยจงร่าเริงอย่างยิ่งธิดาแห่งกรุงเยรูซาเล็มเอ๋ยจงโห่ร้องด้วยความยินดีเถิดดูสิกษัตริย์ของท่านกำลังเสด็จมาหาท่านพระองค์ทรงเที่ยงธรรมและทรงชัยชนะทรงถ่อมพระองค์และประทับบนหลังลาบนหลังลาตัวน้อยลูกแม่ลานะครับเพราะฉะนั้นพระองค์ก็ทำตามที่ มีคำทำนายถึงพระองค์เป็นการยืนยันว่าพระองค์เป็นพระเมสสิยาเพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญของการแห่ใบลาน ก็คือขบวนแห่ ทุกครั้งที่เราถือใบลานในมือและแห่ เป็นการแสดงว่าเรารับพระเยซูเจ้าเป็นกษัตริย์และผู้นำของเราเพราะฉะนั้นอาภรณ์ที่คุณพ่อใส่ในพิธีกรรมจึงสอดคล้องเป็นสีแดงสีของกษัตริย์คุณพ่อใส่ในนามของพระเยซูเจ้านะครับและเราพร้อม ที่จะทำสิ่งที่พระเยซูเจ้าทำต่อไปนะครับพระเยซูเจ้าหลังจากแห่ เข้ากรุงเยรูซาเล็มแล้วนะครับหลังจากนั้นไม่นานพระองค์ก็ถูกตรึง และตายบนไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปเรา แล้วก็มีการอ่านพระทรมานในวันนั้นนะครับและจะสังเกตว่าในวันนั้นจะอ่านตามพระวรสารในปีพิธีกรรมปี A อ่านพระวรสารนักบุญมัทธิวปี B อ่านพระวรสารนักบุญมาระโกปี C อ่านพระวรสารนักบุญลูกานะครับและข้อสังเกตก็คือยังไม่ใช่วันที่พระเยซูเจ้าสิ้นพระชนม์เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับการอภิบาล บางวัดคุณพ่อเห็น ควรว่าเอ๊ะเรามีแค่มิสซาเดียวแล้วน่าจะลำพึงนานๆก็อาจจะอ่านแบบยาวแต่บางวัดอาจจะมีมิสซาหลายรอบแล้วก็บางรอบก็อาจจะอ่านแบบสั้นก็แล้วแต่นะครับมีให้เลือกทั้งแบบยาวและแบบสั้นนะครับ ใบลานนะครับเราจึงเก็บกลับไปที่บ้านนะครับไม่ใช่ในฐานะเครื่องรางของขลังแต่ในฐานะสิ่งที่เตือนใจเราว่าพระเยซูเจ้าเป็นกษัตริย์เราจะยึดพระองค์เราจะยึดแนวทางแห่งไม้กางเขนของพระองค์เพื่อ และเราจะแบกกางเขน ยอมรับความยากลำบากเพื่อความดีของชุมชนครอบครัวพระศาสนาจักรและโลกของเรานะครับ วันสุดท้ายของเทศกาลมหาพรตก็คือวันพฤหัสศักดิ์สิทธิ์ในตอนเช้าจะมีพิธีกรรมมีมิสซาเสกน้ำมันศักดิ์สิทธิ์นะครับ เหตุผลของการเสกน้ำมันศักดิ์สิทธิ์ในวันพฤหัสศักดิ์สิทธิ์ตอนเช้านะครับพระสงฆ์จะไปที่ อาสนวิหารนะครับความหมายทางเทววิทยาของการเสกน้ำมันในวันพฤหัสศักดิ์สิทธิ์เน้นความสัมพันธ์ระหว่างศีลศักดิ์สิทธิ์อื่นๆกับศีลมหาสนิทเพราะวันพฤหัสศักดิ์สิทธิ์เราคิดถึงเป็นวันที่พระเยซูเจ้าตั้งศีลมหาสนิทและศีลศักดิ์สิทธิ์เราจะสังเกตว่ามักจะประกอบในพิธีมิสซาหรือพิธีศีลมหาสนิทพอยกตัวอย่างศีลล้างบาป ศีลล้างบาปแน่นอนหัวใจสำคัญคือการเทน้ำใช่ไหมครับพร้อมกับบทที่พระสงฆ์บอกว่าข้าพเจ้าล้างท่านเดชะพระนามพระบิดาพระบุตรพระจิตแต่ต่อจากการเทน้ำก็มีการเจิมด้วยน้ำมันคริสต์มาซึ่งบอกว่าผู้ที่ได้รับเจิมนั้นเขาเป็นของพระคริสต์เจ้ามีส่วนในการเป็นสงฆ์ประกาศกและกษัตริย์ของพระองค์นะครับนะหรือศีลกำลัง เวลา ในหนังสือพิธีกรรมก็แนะนำพระสังฆราชโปรดศีลกำลังในพิธีมิสซา เป็นต้นศีลกำลังของบรรดาเด็กๆเนี่ยนะครับหรือพวกเรารับศีลกำลังต่อจากศีลล้างบาปนะครับนะก็รับในพิธีมิสซานะครับและในพิธีศีลกำลังก็มีการเจิมน้ำมันคริสต์มา เป็นสาระสำคัญนะครับของศีลกำลังพระสงฆ์จะปกมือนะครับ จริงๆไม่ใช่พระสงฆ์นะครับพระสังฆราชแต่ว่าถ้าเป็นศีลล้างบาปผู้ใหญ่อาจจะเป็นพระสงฆ์หรือบางทีพระสังฆราชไม่ว่างอาจจะมอบหมายให้อุปสังฆราชหรือพระสงฆ์ที่ท่านแต่งตั้งทำหน้าที่แทนนะครับในศีลกำลังพระสังฆราชจะปกมือนะครับเหนือศีรษะแล้วก็จะเจิมน้ำมันคริสต์มาที่หน้าผากเป็นรูปกางเขนนะครับนะเพราะฉะนั้นศีลศักดิ์สิทธิ์อีกหลายประการนะครับก็มีความเกี่ยวพันกับศีลมหาสนิทศีลเจิมคนไข้ก็เช่นเดียวกัน ในภาคปฏิบัตินะครับทำไมเสกน้ำมันศักดิ์สิทธิ์ในวันพฤหัสศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าในพิธีตื่นเฝ้าปัสกาและในเทศกาลปัสกาจะต้องใช้น้ำมันศักดิ์สิทธิ์เยอะเพราะมันจะมีพิธีล้างบาปในช่วงนั้นก็ควรจะมีการเสก นะครับในพิธีมิสซานะครับในสมัยแต่ก่อนมีการเสกน้ำมันอย่างเดียวก่อนสังคายนาวาติกันครั้งที่2แต่พอเริ่มสังคายนาวาติกันครั้งที่2นักบุญเปาโลที่6พระสันตะปาปา ได้บอกว่าวันพฤหัสศักดิ์สิทธิ์ศีลศักดิ์สิทธิ์นอกจากศีลมหาสนิทที่พระเยซูเจ้าตั้งแล้วบทบัญญัติแห่งความรักที่พระองค์ตั้งแล้วศีลศักดิ์สิทธิ์อีกประการหนึ่งที่พระองค์ตั้งก็คือศีลบวช เวลาที่พระองค์สั่ง อัครสาวกในอาหารค่ำมื้อสุดท้ายจงทำดังนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิดแน่นอน หมายถึงว่าให้ไปทำ แบบอาหารค่ำมื้อสุดท้ายคือไปทำมิสซาและแน่นอนพิธีกรรมกับชีวิตเป็นเรื่องเดียวกันทำหรือปฏิบัติในสิ่งที่พระเยซูเจ้าทำรักจนสามารถที่จะเสียสละแม้แต่ชีวิตของตนเองเพื่อผู้อื่นนะครับนะเพราะฉะนั้นตั้งแต่หลังสังคายนาวาติกันครั้งที่2เป็นต้นมาพระสันตะปาปาเปาโลที่6ก็เลยใส่พิธีรื้อฟื้นคำสัญญาของการเป็นสงฆ์ นะครับ งั้นบรรดาพระสงฆ์จึงไปรวมตัวที่อาสนวิหารในวันนั้นเพื่อรื้อฟื้นคำสัญญาของการเป็นสงฆ์นะครับนะและบอกด้วยว่าหน้าที่ของการเป็นสงฆ์นั้นเพื่อรับใช้และอุทิศตนตามแบบฉบับของพระเยซูเจ้า แน่นอนแม้จะเป็นการรื้อฟื้นคำสัญญาของการเป็นสงฆ์ แต่ เราจะเชิญชวนพี่น้องสัตบุรุษมาเสมอ เพราะเราถือว่าพระสงฆ์ก็ต้องการคำภาวนาและการสนับสนุนจากสัตบุรุษจึงมีส่วนหนึ่งหลังจากที่พระสงฆ์รื้อฟื้นคำสัญญาศีลบวชแล้วพระสังฆราชจะก้มศีรษะลงนิดนึงแล้วก็บอกว่า ขอให้บรรดาสัตบุรุษภาวนาเพราะฉะนั้นพระศาสนาจักรเราเป็นหนึ่งเดียวกันเสมอแม้รื้อฟื้นคำสัญญาของการเป็นสงฆ์ก็จริงแต่ว่าเราก็ยังเห็นความสำคัญของฆราวาสที่สนับสนุนและภาวนาเพื่อเรานะครับและฆราวาสเป็นกำลังสำคัญจริงๆในพระศาสนาจักรของเรานะครับน้ำมันศักดิ์สิทธิ์มีน้ำมันอะไรบ้างนะครับมีในภาพอย่างที่พ่อขึ้นให้นะครับ น้ำมันชนิดที่1เรียกว่าน้ำมันเจิมผู้สมัครรับศีลล้างบาป ภาษาละตินเรียกว่า Oleum Catechumenorum ใช้เจิมก่อนที่จะรับศีลล้างบาป นะครับหรือในช่วงที่เป็นคริสตังสำรองอาจจะเจิมน้ำมันนี้นะครับถ้าเราไปดูหลังวัด เขาไม่เขียนตัวเต็มในกระปุกใส่น้ำมันแต่พี่น้องถ้าเห็นว่ากระปุกใส่น้ำมันศักดิ์สิทธิ์นั้นเขียนว่า OC เป็นตัวย่อของ Oleum Catechumenorum ก็คือน้ำมันของคริสตังสำรองน้ำมันที่2คือน้ำมันเจิม คนป่วย Oleum Infirmorum หรือตัวย่อก็คือ OI เพราะฉะนั้นใช้เจิมสำหรับโปรดพิธีศีลเจิมคนไข้ที่เราได้พูดก่อนหน้านี้มาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไปหลังวัดสมมุติต่อไปเราเป็นศาสนาบริกรพิธีกรรมคุณพ่อให้ช่วย ขอน้ำมันศีลเจิมคนป่วย พี่น้องจะได้หยิบถูกตัวย่อของเขาก็คือ OI นะครับส่วนน้ำมันคริสมาก็คือซังตุมคริสมา ตัวย่อของน้ำมันคริสมาก็คือ SC นะครับ ลำดับต่อไปนะครับ เราถึงหัวใจสำคัญ นะครับของปีพิธีกรรม ก็คือตรีวารปัสกา ก่อนอื่นพ่ออยากจะอธิบายก่อนนะครับว่าตรีวารปัสกาคืออะไร ตรีวารปัสกาคือการเฉลิมฉลองธรรมล้ำลึกปัสกา การสิ้นพระชนม์และการกลับคืนชีพของพระเยซูเจ้าโดยใช้เวลาในการฉลอง3วันนะครับ3วันเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ เริ่มตั้งแต่การตั้งศีลมหาสนิทในวันพฤหัสศักดิ์สิทธิ์คืนวันพฤหัสศักดิ์สิทธิ์ถือเป็นการล่วงหน้าของการฉลองปัสกา การตั้งศีลมหาสนิทนะครับนี่คือกายของเรานี่คือโลหิตของเราที่จะมอบให้กับท่านเป็นคำกล่าวล่วงหน้าว่าพระเยซูเจ้าจะสิ้นพระชนม์และวันที่พระเยซูเจ้าสิ้นพระชนม์ก็คือวันศุกร์ศักดิ์สิทธิ์นะครับนะในวันศุกร์ศักดิ์สิทธิ์จะเป็นวันที่เราไม่มีพิธีมิสา แต่เราจะมีพิธีกรรมนะครับมีการอ่านพระทรมานมีการจูบพระแล้วก็มีการ รับศีลมหาสนิท หลังจากนั้นแล้วนะครับสมบูรณ์ด้วยการกลับคืนชีพเพราะฉะนั้นก็เริ่มด้วยมิสาตื่นเฝ้าในคืนวันเสาร์ซึ่งเป็นมิสาที่1ของการสมโภชปัสกาและตีวานปัสกาก็จบที่มิสาสุดท้าย นะครับของวันอาทิตย์ปัสกานะครับถ้าเป็นบ้านนักบวชก็จบที่ทำวัดเย็นของวันอาทิตย์ปัสกานะครับเพราะฉะนั้นเราจึงเชิญชวนว่าพี่น้องควรมาร่วมพิธีกรรมทุกวันเพื่อเฉลิมฉลอง สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแต่แน่นอนพระศาสนจักรก็เข้าใจว่าบางครั้งบางคราวพี่น้องที่ทำงานเป็นต้นพี่น้องที่ อยู่ในประเทศแบบเราๆที่คนส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นคริสตชน บางทีการมาร่วมตีวานปัสกา ทุกวันก็เป็นเรื่องยากลำบากแต่อย่างน้อยขอให้เรามาในวันอาทิตย์ปัสกา1วันนะครับนะแต่ว่าพี่น้องที่สามารถมาได้อยากเชิญชวนให้มานะครับแล้วพอสังเกตก็เป็นสิ่งที่ดีตามวัดของเราเพราะพอสังเกตว่าช่วงที่คนมาเยอะที่สุดในปีพิธีกรรมก็คือตรีวานปัสกา วันพฤหัสศักดิ์สิทธิ์คือวันพฤหัสศักดิ์สิทธิ์ศุกร์ศักดิ์สิทธิ์และ วันอาทิตย์ปัสกาและก็พิธีตื่นเฝ้าปัสกาในคืนวันเสาร์ศักดิ์สิทธิ์นะครับและในตรีวานปัสกานะครับปกติเนี่ยถ้าคุณพ่อเองถ้ามีกิจธุระเนี่ยพ่อสามารถถวายมิสา ส่วนตัวได้แต่เนื่องจากตรีวานปัสกาเนี่ยมีความสำคัญมากเพราะฉะนั้น ในตรีวานปัสกาสำหรับพระสงฆ์เนี่ยห้าม ถวายมิสา ส่วนตัวทำไมเพราะว่าเราจะต้องไปถวายกับชุมนุมชนแต่จริงๆแล้วมิสาเนี่ยควรถวายกับประชาชนแต่ถ้าเป็นช่วงตรีวานปัสกาพ่อต้องถวายที่วัดเพราะถือว่าเน้นชุมนุมชนนะครับนะและเป็นการฉลองที่สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นเหมือนกันนะครับบ้านนักบวชก็จะไปฉลองที่วัดใหญ่นะครับนะไปให้เห็นภาพของความสำคัญของตรีวานปัสกา